สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กลับมาพบกับผมเช่นเคยบนช่อง YouTube FaithThaiStory ช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่อง วันนี้ผมขอเสนอตอน หลวงปู่เดินหนคือใคร และความเป็นมาของภาพสังขาร เรื่องราวที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้ เป็นความเร้นลับและตำนานความเชื่อที่มีมายาวนาน แต่น้อยคนจะรู้ ผมได้รับคำถามมากมายเกี่ยวกับหลวงปู่เดินหน ซึ่งมักจะถามว่าท่านคือใคร เกิดในสมัยใด แต่ผมก็ไม่เคยจะกล่าวคำอธิบายนี้ เพราะเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างต้องใช้เวลาในการอธิบาย และผมก็คิดทบทวนอยู่หลายครั้งว่า จะนำเสนอเรื่องนี้ดีหรือไม่ จนกระทั่งผมได้อ่านหนังสือเรื่อง หลวงปู่เดินหน อิเกสาโรเล่มที่1 โดยเพจคนขลังคลังวิชา คุณไตรพลนาคสมบูรณ์เป็นผู้เขียน มีเนื้อหาที่สมบูรณ์กล่าวถึงความเป็นมาของหลวงปู่เดินหนไว้อย่างชัดเจน ผมจึงพิจารณาว่าถ้านำข้อมูลมาเผยแพร่ น่าจะเกิดประโยชน์ คลายความสงสัยแก่ผู้ที่สนใจมากยิ่งขึ้น ผมจึงได้ขออนุญาตคุณไตรพลนาคสมบูรณ์ เพื่อนำเนื้อหามาเรียบเรียงให้ได้รับฟังกันในวันนี้ หลายท่านอาจจะเกิดคำถามในใจขึ้นว่าทำไมคุณไตรพลนาคสมบูรณ์ถึงทราบเรื่องราวอันเป็นปริศนานี้ ขอให้ลองรับฟังจนถึงตอนท้าย แล้วท่านจะทราบและกระจ่างถึงความเป็นมานะครับ ก่อนที่จะกล่าวถึงหลวงปู่เดินหนคือใคร ผมขอนำเรื่องราวตำนานทางพระพุทธศาสนา เกี่ยวกับพระมหากัสสปะและพระศรีอริยเมตไตรมาเล่าให้ฟังกันก่อน หลายท่านอาจจะแปลกใจว่า พระมหากัสสปะกับพระศรีอริยเมตไตรจะเกี่ยวข้องกันได้อย่างไร เพราะอยู่คนละยุคสมัยกัน พระมหากัสสปะเป็นพระสาวกอาวุโสในสมัยพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ส่วนพระศรีอริยเมตไตรคือพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปในภัทรกัปนี้ ตามหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาได้กล่าวว่า ทุกคนล้วนเกิดหลายภพหลายชาตินับไม่ถ้วน และทุกคนล้วนมีความสัมพันธ์กันในอดีตชาติมาแล้วนับไม่ถ้วนเช่นกัน ดังนั้น พระมหากัสสปะและพระศรีอริยเมตไตรก็เคยมีความสัมพันธ์กันในอดีตชาติ ในอดีตชาติย้อนกลับไปชาติหนึ่ง พระศรีอริยเมตไตรได้เสวยชาติเป็นควานช้าง ส่วนพระมหากัสสปะได้เสวยชาติเป็นช้าง ด้วยช้างเชือกนี้มีลักษณะที่ดี และได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี ควานช้างจึงได้นำมาถวายแก่พระราชา ครั้งหนึ่งพระราชาได้ทรงช้างออกประพาสป่า ขณะนั้นช้างทรงได้กลิ่นช้างตัวเมียจนเกิดอำนาจราคะเข้าครอบงำ มีอาการตกมันวิ่งตามช้างตัวเมียเข้าป่าไป แม้จะบังคับช้างอย่างไรช้างก็ไม่ยอมทำตามคำสั่ง เป็นเหตุให้พระราชาเกือบจะได้รับอันตราย จนกระทั่งช้างทรงได้คลายกำหนัดลงจึงกลับมาให้บังคับได้ดังเดิม เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นทำให้พระราชาทรงกริ้วอย่างมาก จึงรับสั่งให้ควานช้างที่ฝึกช้างเชือกนี้เข้าเฝ้าเพื่อสั่งการลงโทษ เมื่อควานช้างเข้าเฝ้าจึงได้กราบทูลว่า ช้างเชือกนี้ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีแต่ที่ควบคุมไม่ได้ก็ด้วยอำนาจราคะที่เข้าครอบงำฝ่ายพระราชาไม่เชื่อคำกล่าวอ้างของควานช้างจึงได้บอกกับควานช้างว่า ให้พิสูจน์ความจริงนี้ ถ้าผลพิสูจน์เป็นที่น่าเชื่อถือจะได้รับการยกเว้นโทษ ควานช้างจึงได้ทำการก่อกองไฟขนาดใหญ่ และนำแท่งเหล็กโยนเข้าไปให้ไฟแผดเผาจนแดงฉาน จากนั้นได้บังคับช้างให้เดินลุยไฟ พร้อมนำงวงเกี่ยวเหล็กร้อนแดงขึ้นมาด้วยเมื่อช้างถูกบังคับดังกล่าวจึงได้ทำตามคำสั่งใช้งวงเกี่ยวเหล็กร้อนขึ้นมาเดินลุยไฟตามการบังคับของควานช้าง ด้วยความร้อนของเปลวไฟทำให้ช้างได้รับบาดเจ็บทรมานอย่างหนัก จนต้องสิ้นชีวิตอย่างน่าสลดลงในที่สุด จึงเกิดผลกรรมเกี่ยวเนื่องมาระหว่างควานช้างและช้างเชือกนี้ เมื่อสิ้นชีวิตในภพชาตินั้น ทั้งควานช้างและช้างก็ต่างเวียนว่ายตายเกิดสั่งสมบารมีอีกนับภพนับชาติไม่ถ้วน จนกระทั่งต่อมาช้างเชือกนี้ได้มาเสวยชาติเป็นพระมหากัสสปะเถระ พระสาวกอาวุโสมีความเป็นเลิศหรือเอตทัคคะด้านธุดงควัตรมากกว่าสาวกรูปใดๆในสมัยพุทธกาล ส่วนควานช้างจะกลับมาเสวยชาติเป็นพระศรีอริยเมตไตรก็คือพระพุทธเจ้าในอนาคตของภัทรกัปนี้ จากเหตุการณ์ดังกล่าวจึงยังไม่สิ้นการผูกเวรกรรมระหว่างพระมหากัสสปะและพระศรีอริยเมตไตร จึงเป็นเหตุให้เมื่อครั้งที่พระมหากัสสปะละสังขารจึงได้แสดงปาฏิหาริย์อธิษฐานให้ภูเขาสามลูกผนวกเป็นลูกเดียวกันครอบร่างสังขารของท่านไว้ภายในรอให้ในอนาคตการที่พระศรีอริยเมตไตรได้มาตรัสรู้พระองค์จะเสด็จมานำสรีระสังขารของพระมหากัสสปะ มาเผาบนพระหัตถ์ของพระองค์ถือเป็นการสิ้นเวรกรรมกันอีกต่อไป จากเรื่องราวที่กล่าวมาข้างต้น แม้พระมหากัสสปะเถระจะบรรลุอรหันต์สิ้นกิเลสไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้เข้าสู่แดนพระนิพพานเช่นพระอรหันต์รูปอื่นจนกว่าพระศรีอริยเมตไตรจะมาเผาสังขารของท่านนั่นเอง ด้วยเหตุนี้ พระมหากัสสปะเถระ จึงสามารถมาจุติในร่างสังขารใหม่ เพื่อขับเคลื่อนพระพุทธศาสนาตามประสงค์ของท่านได้และร่างสังขารที่เราได้เห็นนี้ก็คือร่างสังขารของพระมหากัสสปะที่มาจุติอีกครั้งหนึ่งบนโลกมนุษย์ ส่วนร่างสังขารในสมัยพุทธกาลจะยังคงอยู่ในภูเขาซึ่งเป็นคนละร่างกันนั่นเอง สำหรับประวัติหลวงปู่เดินหนในร่างที่เห็นในภาพนี้มีเรื่องราวดังต่อไปนี้ เมื่อพระมหากัสสปะปรารถนาจุติในร่างใหม่เพื่อการขับเคลื่อนพระพุทธศาสนาท่านได้เกิดเมื่อวันแรม 12 ค่ำเดือน 5 หรือวันที่ 6 พฤษภาคมในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ โยมบิดาชื่อคุณพ่อกิงกาเพาะไลเป็นชาวจีนส่วนโยมแม่ชื่อคุณแม่ศรีประจันเป็นชาวนครศรีธรรมราช หลวงปู่เดินหนเป็นชาวนครศรีธรรมราชนะครับท่านเกิดในตระกูลชาวนาฐานะค่อนข้างขาดแคลนต่อมาได้ออกบวชและธุดงค์ตามป่าเขาลำเนาไพรเพื่อสอดแสวงหาครูบาอาจารย์ในการเรียนรู้สภาพวิชาต่างๆโดยการออกธุดงค์ไปตามป่าเขาแถบพม่าเวียดนามลาวกัมพูชา หลวงปู่จะพำนักในแต่ละที่นั้นไม่นานนักเพราะไม่ให้เกิดความคุ้นเคยในสถานที่อันเป็นเหตุในการบำเพ็ญเพียรที่ถดถอย บางท่านอาจจะเกิดคำถามขึ้นว่า ในเมื่อจิตเดิมของหลวงปู่นั้นได้บรรลุอรหันต์ไปแล้วทำไมจึงต้องออกบวชตามหาอาจารย์ผู้สอนอีกในครั้งนี้ ก็ด้วยเหตุผลที่ว่าท่านจุติใหม่ในครรภ์มารดา จะยังไม่มีฤทธิ์หรือคุณวิเศษใดๆ จึงต้องอาศัยการภาวนาและการปฏิบัติเรียนรู้ เปรียบได้กับเจ้าชายสิทธัตถะ ที่แต่แรกเริ่มนั้นแม้ท่านจะบำเพ็ญบารมีจนครบถ้วนสมบูรณ์แล้วแต่ก็ยังต้องอาศัยการเรียนรู้ลองผิดลองถูกจนได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั่นเอง นอกจากการใช้เวลาฝึกจิตในป่าเขาแล้ว หลวงปู่ยังเคยเดินทางไปยังสถานที่อันมีอากาศเลวร้ายเช่น เทือกเขาหิมาลัยเพื่อฝึกฝนเอาชนะขีดจำกัดของร่างกายและจิตใจ และได้พบกับถ้ำแห่งหนึ่งเป็นถ้ำเล็กๆพบกับจารึกอักษรโบราณที่ผนังถ้ำ ครั้งนั้นหลวงปู่ได้ใช้อำนาจจิตตรวจดูจึงได้รู้ว่าเป็นศาสตร์วิชาลึกลับของเหล่าฤาษีหลวงปู่จึงได้ร่ำเรียนวิชานี้เพื่อนำไปก่อเกิดประโยชน์ในอนาคต โดยมากเป็นวิชาการลงแก้อาถรรพ์และการเสริมสง่าราศีให้แก่มนุษย์เป็นต้น หลวงปู่ได้เดินทางธุดงค์ไปตามเส้นทางสายไหมเริ่มตั้งแต่ประเทศจีน อินเดีย เปอร์เซีย ยุโรป และได้แวะพำนักอยู่ณสถานที่แห่งหนึ่งที่เรียกว่าถ้ำผาหม้อเกาคู แปลว่าถ้ำสูงในทะเลทราย ซึ่งในช่วงที่เกิดพายุทะเลทรายนั้น นักเดินทางมักจะแวะพักที่ถ้ำแห่งนี้ ถ้ำแห่งนี้ผ่านกาลเวลามาหลายยุคสมัยทำให้เป็นสถานที่ที่นักปราชญ์และนักบวช ที่มีความรู้ในศาสตร์ต่างๆมาแลกเปลี่ยนความรู้กัน ถ้ำแห่งนี้จะมีถ้ำเล็กถ้ำน้อยเป็นจำนวนมาก จึงมีจารึกบนผนังถ้ำและตำราอยู่มากมาย เช่น วิชาเล่นแร่แปรธาตุ วิชาแพทย์แผนโบราณ ตลอดจนคำสอนในหลายศาสนา พวกที่มีความรู้ทางด้านการแกะสลัก ก็จะมาสลักหินผาที่แฝงไปด้วยความเชื่อและปรัชญา เช่น รูปพระพุทธเจ้า รูปพระโพธิสัตว์เป็นต้น หลวงปู่ได้กล่าวว่าในยุคต่อมามีการแอบขุดหาสมบัติและมีการขโมยภาพวาดและจารึกต่างๆที่อยู่ตามถ้ำจนเกิดความเสียหายไปอย่างน่าเสียดาย เมื่อเวลาผ่านไป หลวงปู่ได้บรรลุคุณวิเศษระลึกย้อนไปในอดีตชาติจึงรู้ว่าแท้จริงนั้นท่านได้เคยบำเพ็ญบารมีมาหลายภพหลายชาติและเป็นพระสาวกองค์สำคัญในสมัยพุทธกาล ท่านจึงสามารถใช้อำนาจจิตย้อนกลับไปในอดีตชาตินำความรู้ศาสตร์ต่างๆที่ได้บำเพ็ญเพียรกลับมาใช้ใหม่อีกครั้ง ในช่วงบั้นปลายชีวิตหลวงปู่ได้พำนักอยู่ที่ถ้ำแห่งหนึ่งในเขตประเทศพม่าที่เรียกว่าถ้ำเขาห้ายอด ตั้งอยู่รอยต่อระหว่างประเทศไทยและประเทศพม่าหลวงปู่ได้อธิษฐานละทิ้งสังขารไว้ที่ถ้ำนี้เมื่ออายุได้117ปีตรงกับวันแรม6ค่ำเดือน5หรือวันที่27เมษายนไม่ทราบปี ร่างสังขารที่หลวงปู่ได้อธิษฐานทิ้งไว้ที่ถ้ำนี้ทราบว่าได้รับการดูแลจากชนพื้นเมืองก็คือชาวกะเหรี่ยง ที่เคารพศรัทธาหลวงปู่และได้สืบทอดการดูแลร่างสังขารของหลวงปู่มาสู่รุ่นต่อรุ่น โดยทุกๆวันช่วงเวลาก่อนเพลชาวกะเหรี่ยงจะนำอาหารและน้ำดื่มมาถวายต่อหน้าสังขารของหลวงปู่ ต่อมาภายหลังได้เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในประเทศพม่าทหารกะเหรี่ยงที่เคารพหลวงปู่ได้ช่วยกันระเบิดหินปิดทางเข้าถ้ำเพื่อป้องกันผู้ไม่หวังดีไปรบกวนสังขารของท่านแต่ชาวกะเหรี่ยงในพื้นที่จะรู้เป็นการภายในถึงทางลับที่เดินเข้าสู่ถ้ำแห่งนี้ได้ ความเป็นมาของภาพสังขารที่เราได้เห็นกันมีที่มาเป็นอย่างไร มีเรื่องราวดังต่อไปนี้ครับ ภาพสังขารที่เผยแพร่ในปัจจุบันเป็นภาพที่อาจารย์สุวัฒน์นาคสมบูรณ์บิดาของคุณไตรพลนาคสมบูรณ์เป็นผู้นำคณะศิษย์ของหลวงปู่เดินทางไปถ่ายภาพสังขารนี้ที่ถ้ำเขาห้ายอดซึ่งอยู่ในประเทศพม่าในราวปีพุทธศักราช 2500 การเดินทางครั้งนั้นครับมีผู้จัดยานพาหนะและประสานงานก็คือพลโทเจียมยาโนไทยอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในรัฐบาลนายพจน์สารสินและรัฐบาลของจอมพลถนอมกิตติขจรและเป็นอดีตรองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยและอดีตเจ้ากรมการเงินทหารบก การเดินทางครั้งนั้นครับมีผู้ร่วมเดินทางไปด้วยหลายท่านเช่น พลตำรวจเอกเยื้อนประภาวัฒน์อดีตอธิบดีกรมตำรวจ ผู้ที่ยืนยันการเดินทางครั้งนั้นคือคุณสุวิทย์สุกรนันท์หรือทิดเล็กวัดตาเจียซึ่งในช่วงเวลานั้นยังเป็นพระภิกษุอยู่ครับและได้ขอร่วมเดินทางไปกับอาจารย์สุวัฒน์นาคสมบูรณ์แต่เฮลิคอปเตอร์มีที่นั่งไม่เพียงพอจึงไม่ได้เดินทางไปยังถ้ำและเห็นสังขารหลวงปู่ด้วยตาตนเอง และมีอีกท่านหนึ่งที่ยืนยันการเดินทางครั้งนั้นก็คือคุณประสานวรุตมะ หรือลุงเจียวได้เล่าให้ฟังว่าในช่วงเวลานั้นเป็นผู้คอยติดตามและทำงานอยู่ที่บ้านอาจารย์สุวัฒน์มีหน้าที่ในการจัดเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นในการเดินทางและเป็นผู้ขับรถยนต์พาอาจารย์สุวัฒน์ไปส่งยังบ้านของพลโทเจียมยาโนไทยซึ่งอยู่ที่ซอยสุขุมวิทที่ 31 คณะเดินทางนอกจากมีศิษย์หลวงปู่แล้วยังมีช่างภาพชาวต่างชาติและผู้ช่วยชาวญี่ปุ่นเดินทางไปกับคณะด้วย การเดินทางไปถ้ำหลวงปู่ครั้งนั้นเป็นเรื่องที่ทราบเป็นการภายในเพราะการเดินทางต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ของทางราชการและยังต้องใช้กำลังพลมาทำกิจของพลเรือน หากเรื่องราวถูกเปิดเผยจะไม่เป็นการดี เฮลิคอปเตอร์ลงจอดบริเวณชายแดนไทยพม่าและต้องนั่งช้างเดินเท้าเข้าป่าลึกอีกหลายวันกว่าจะถึงถ้ำหลวงปู่ เมื่อไปถึงบริเวณถ้ำได้พบกับชาวกะเหรี่ยงที่เฝ้าพื้นที่ในขณะนั้น ได้เข้าล้อมและใช้อาวุธข่มขู่จึงได้มีการเจรจาเพื่อให้ยอมเปิดทางให้และแจ้งให้ทราบถึงจุดประสงค์ที่จะขอเพียงถ่ายภาพสังขารหลวงปู่เท่านั้น หัวหน้าชาวกะเหรี่ยงจึงยอมอนุญาตให้ถ่ายรูปและไม่ให้ศิษย์หลวงปู่ทุกคนเดินเพ่นพ่าน และไม่ให้ถ่ายรูปสถานที่รวมถึงบุคคลอื่นเพราะเกรงว่าคณะเดินทางจะย้อนกลับมาขโมยสังขารหลวงปู่นั่นเอง จากนั้นชาวกะเหรี่ยงสั่งให้ทุกคนอยู่ด้านนอกโดยจะมีชาวกะเหรี่ยงเป็นผู้เข้าไปยกสังขารของหลวงปู่ออกมาที่หน้าถ้ำ ช่างภาพชาวต่างชาติและผู้ช่วยชาวญี่ปุ่นได้เตรียมสถานที่โดยการขึงผ้าขาวเป็นฉากหลัง ในขณะที่ชาวกะเหรี่ยงได้ยกสังขารหลวงปู่ออกมานั้นหน้าผากของหลวงปู่ได้กระแทกกับชะง่อนหินจึงทำให้กะโหลกหน้าผากบริเวณหัวคิ้วขวายุบลงไป หลังจากที่ถ่ายรูปสังขารหลวงปู่เสร็จสิ้น ทางคณะได้รีบเดินทางออกมาทันทีเพราะเป็นพื้นที่อันตรายทั้งภัยสงครามและจากการค้ายาเสพติด นอกจากภาพสังขารหลวงปู่ก็ไม่มีภาพที่ระลึกของคณะร่วมเดินทาง เพราะถูกกำชับให้ปิดเป็นความลับเพราะหากมีภาพหลุดออกไปจะส่งผลเสียต่อทางราชการชั้นผู้ใหญ่ได้ ข้อมูลนี้จึงเป็นความเป็นมาของภาพถ่ายสังขารที่เผยแพร่กันในปัจจุบัน เรื่องราวทั้งหมดนี้อาจจะยังความสงสัยว่าคุณไตรพลนาคสมบูรณ์ทราบได้อย่างไร ผมจึงขอชี้แจงว่าในสมัยที่คุณไตรพลยังเด็ก บิดาของคุณไตรพลก็คืออาจารย์สุวัฒน์นาคสมบูรณ์เป็นผู้บอกกล่าวเรื่องราวของหลวงปู่ผ่านการประทับทรง และคุณไตรพลได้อยู่ช่วยบิดาอย่างใกล้ชิดตลอดมาจนกระทั่งอาจารย์สุวัฒน์ได้ถึงแก่กรรม จึงถือได้ว่าคุณไตรพลเป็นศิษย์หลวงปู่เดินหนที่ใกล้ชิดที่สุด จนสามารถถ่ายทอดเรื่องราวอันเป็นปริศนาออกมาเป็นหนังสือให้เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ ท่านผู้ฟังอาจจะเกิดคำถามเพิ่มเติมว่า เรื่องของหลวงปู่เดินหนเกิดจากการประทับทรงจะน่าเชื่อถือแค่ไหน เรื่องนี้เคยเป็นคำถามที่ค้างคาใจผมมาอยู่ระยะหนึ่ง จนกระทั่งผมได้อ่านเรื่องราวของอาจารย์ทอเลียงพิบูลซึ่งท่านเป็นนักเขียนเกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรมและมีชื่อเสียงมากในอดีต อาจารย์ทอเลียงพิบูลได้มีโอกาสไปร่วมงานการเชิญดวงวิญญาณทหารที่เสียชีวิตในสงครามโลกที่วัดทุ่งสมอจังหวัดกาญจนบุรี ในงานครั้งนั้นมีอาจารย์สุวัฒน์นาคสมบูรณ์เป็นร่างประทับทรงและได้เกิดเหตุการณ์อัศจรรย์มากมายที่น่าเหลือเชื่อท่านผู้ฟังสามารถรับฟังเรื่องนี้จากช่องคนขลังทีวีได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ และผมได้มีโอกาสได้อ่านหนังสือที่ถ่ายทอดคำเทศนาของหลวงพ่อพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงที่กล่าวถึงการประทับทรงในอดีตมากมายหลายเรื่องเช่น การประทับทรงของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคและการประทับทรงของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเป็นต้น จึงเป็นเหตุให้เชื่อได้ว่าการประทับทรงในอดีตนั้นมีอยู่จริงและมีการพิสูจน์องค์ประทับว่าเป็นของจริงซึ่งไม่เหมือนปัจจุบันที่เป็นการประทับทรงที่ไม่รู้จริงเป็นเพียงแค่การหลอกลวงเท่านั้น สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณการรับฟังและพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ